ได้มาทั้งหมดทั้งมวล ทั้งหมดทั้งมวล เฮ้ย สองหมื่นสองพัน บาทค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคน สวัสดีสวีดัสทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูกันครั้งแรกเนาะ วันนี้นะคะก็ยังอยู่กับน้องเอาอีปั่นสล็อตเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋าวันนี้นะคะ เอาอีกก็ยังอยู่กับเกม Fortune Tiger ค่าย พี จี นั่นเองนะคะทุกคน เป็นเกมที่เอาอีเล่นบ่อยมากๆนะคะ วันนี้นะคะเอาอีก็จะมาเล่นให้ดูว่ามันจะเป็นเกมที่แตกล่าสุดวันนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างชอบมากๆเลยนะคะ ใครที่เข้ามาดูกันครั้งแรกนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ อาร์ โอ อี ปั่นสล็อตด้วยนะคะ เอามาดูกันนะคะ วันนี้นะคะกับเกม Fortune Tiger หรือว่าพยัคฆ์นำโชคนะคะ ก็จะพกทุนมาแค่ทุนน้อยสุดๆเลย ห้าร้อยหกสิบ บาทค่ะพี่ๆค่ะ พกทุนมา ห้าร้อยหกสิบ บาทเลยนะคะทุกคน อ่ะ ก็นะ ทุนกลางๆ ทุนแบบน่ารักน่ารักไม่เยอะเกินไปนะ เราก็จะเล่นเบ็ดอยู่ที่ประมาณ อืม เบ็ดสิบบาทแล้วกันค่ะทุกคน เปิด auto สิบรอบนะคะ เปิด auto สิบรอบนะ ก็ยังไงก็ได้ละมั้ง <laughs> ยังไงก็ได้ละมั้ง อ้าว ทุกคน มันเพิ่งเริ่มไปรอบเดียวนะ รอบนี้นะคะ เงินรางวัลก้อนโตแตกมา สองร้อย บาทค่ะทุกคน อะไรมันจะขนาดนั้น อ่ะ มาอีกแล้วค่ะทุกคน อุ้ยทุกคนค่ะ ถ้ามีเสียงแบบเอ๊ะต้องขออภัยทุกคนด้วย เพราะว่าแบบมันไม่คิดว่ามันจะแตกขนาดนี้ <laughs> ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ขอโทษขอโพย เอามาดูกันต่อดีกว่านะคะ กับ เฮ้ย ส้มมาแล้ว ส้มมานะคะ ตัวคูณ คูณสิบนะคะ ได้มาเป็นเงินรางวัล ก้อนโต บวกมา สามร้อย บาทค่ะทุกคนค่ะ เอามาดูกันต่อนะคะ กับการเปิด auto ที่เหลือนะคะ เจ็ดรอบนะ กับการปรับ bet อยู่ที่ สิบ บาทนะคะทุกคน พกทุนมาหลักร้อยนะ รอบนี้นะ อืม อะไรยังไง เอ้ย มันก็มีเงียบบ้าง ประปรายนะคะ ก็ใครที่มาดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ที่น้องๆ หนูๆ ทุกคนนะคะ ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็ผู้ที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินนะคะ อย่านำไปเล่นตามนะคะ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ มาดูกันต่อนะกับการปรับ bet ขึ้นนะทุกคน เราจะปรับ bet ขึ้นนะ ตอนนี้เรามีทุนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาทนะคะ จะเล่นเป็น bet ยี่สิบ บาท และการปรับมาครึ่งหนึ่งนะคะ ปรับขึ้นมาครึ่งหนึ่ง เปิด auto สิบ รอบนะคะ รอบนี้เรายังไม่ได้เปิดเทอร์โบนะทุกคน จะเป็น trick การไต่ bet ขึ้นนะ แล้วก็เปิดเทอร์โบ เอ่อ ไต เอ้ย จะ จะกำลังจะบอกว่าไตรมาสแรก เราจะเปิดเทอร์โบ phase หลังนะ รอบนี้นะคะ ขนาดยังไม่เปิดเทอร์โบนะเนี่ย รอบนี้นะคะ trick การปรับ bet ไต่ bet นะ เป็นเงินรางวัลก้อนโตบวกมานะคะ bet ยี่สิบ บาทได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตอยู่ที่ เท่าไหร่ บวกมาทั้งหมดทั้งมวลเท่าไหร่ รอบนี้นะคะพี่ๆทุกคนค่ะรอบนี้นะคะเงินรางวัล super mega นะ เงินรางวัล super mega นะคะบวกมาเฮ้ยเท่าไหร่อ่ะดูไม่ทันอ้าว สี่พันสองร้อยสี่สิบ บาทค่ะพี่ๆค่ะก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะคะฟูเอ้ย ฟูคาดะอ่ะไหนๆก็พูดชื่อฟูคาดะมาแล้วนะคะก็ฝากช่องฟูคาดะนะที่เป็นช่องน้องของอาอีด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แล้วกันนะแล้วก็ใครนะคะที่สนใจอยากจะลองเล่นนะเอาอีจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะเอาอีจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะพี่ๆสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคนอ่ะมาดูกันต่อนะคะสำหรับ bet ยี่สิบบาทนะรอบนี้นะคะเปิด auto รอบรองสุดท้ายนะคะก็แตกมาเป็นเงินรางวัลก้อนโตจัดหนักจัดเต็มนะคะไวส์มาเต็มกระดานเลยนะเมื่อกี้นะใครที่มองไม่เห็นนะกลับไปดูนะก็กลับไปดูเลยนะทุกคนเงินรางวัล super mega นะคะ bet ยี่สิบบาท bet ยี่สิบบาทรอบนี้นะคะเงินรางวัล super mega เราได้กลับมาเท่าไหร่ สองพันสามร้อยหกสิบ บาทค่ะทุกคน สุดยอดมาก สุดยอดจริงๆนะคะรอบนี้นะคะได้เป็นเงินทุนนะคะสุทธิอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสอง บาทค่ะเอาเราจะยังไม่หยุดเพียงเท่านี้นะคะทุกคนเราจะเพิ่ม bet นะคะปรับ bet อยู่ที่ bet ห้าสิบบาทนะคะเปิดเทอร์โบแล้วนะรอบนี้แล้วก็ auto สิบรอบค่ะอ่ะมาดูกัน อุ้ย เปิดเทอร์โบไปแค่สามรอบ เปิดเทอร์โบหมุนไปแค่สามรอบแตกมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆค่ะรอบนี้นะคะเงินรางวัล เงินรางวัล super mega แน่นอน bet ห้าสิบบาทเงินรางวัล super mega ได้มาทั้งหมดทั้งมวล ทั้งหมดทั้งมวลเฮ้ย สองหมื่นสองพัน บาทค่ะทุกคนเงินรางวัล super mega สองหมื่นสองพัน บาทกับการปรับ bet ห้าสิบนะทุกคนเพิ่งเปิดเทอร์โบและรอบนี้ ได้ไหมเอ้ย เสือแบบกระโดดได้ไหม พี่เสือกระโดดได้ไหมไม่โดดนะทุกคนอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะลองปรับ bet กันอีกสักครู่นะสักเล็กน้อยไม่ใช่สักครู่สิสักเล็กน้อยนะอ่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ทุน สองหมื่นเก้าพัน แล้วนะเดี๋ยวเราจะปรับ bet ขึ้นมาเป็น bet แปดสิบบาทนะคะทุกคนสิบรอบนะถ้าได้ดีก็คือจะไปเลยจะไปถอนเลยนะเพราะว่าวันนี้นะพกทุนมาหลักร้อยนะห้าร้อยหกสิบก็ถือว่าเป็นทุนที่ไม่ได้เยอะมากจนเกินไปแต่ว่าแตกมาหลักหมื่นอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นกำไรสุดๆเลยนะทุกคน ขออภัยทุกคนด้วย เอาอีกดีใจทุกคนเงินรางวัลก้อนโตนะคะบวกมา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด บาทอ่ะ bet แปดสิบบาทได้มาขนาดนี้ก็ถือว่ากำไรอยู่นะหลักพันเฮ้ยแต่ขอแตกหมื่นเถอะน้องเสือกระโดดแล้วนะคะทุกคนส้มมาแล้วนะเอ้ยเทรนน้องส้มนี่แบบมันยังฮิตจริงๆส้มรักพ่อบวกมาเท่าไหร่เอ้ยรอบนี้คาดหวังขอเต็มเต็มเต็มได้ไหม ไม่เต็มนะบวกมาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทนะคะทุกคนอ่ะมา รอบสุดท้ายนะบวกมาหนึ่งร้อยหกสิบสำหรับวันนี้เนี่ยการพกทุนมาห้าร้อยหกสิบนะคะได้ทั้งหมด สามหมื่นแปดร้อยสิบแปด บาทก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย